วิธีป้องกันสนิมในรถยนต์ สวัสดีค่ะ เซลฝ้ายจาก Honda Masuk นะคะ รู้ไหมคะว่าสาเหตุที่รถเกิดสนิม เนื่องจากว่าชิ้นส่วนประกอบของรถยนต์นั้นทำมาจากเหล็กและโลหะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะเป็นสนิมได้ง่าย เมื่ออากาศและความชื้นทะลุผ่านสีชั้นนอก สนิมมักเกิดได้ง่าย บริเวณที่มีการเสียดสี บริเวณที่มีน้ำขัง และบริเวณที่มีความชื้นเป็นเวลานานค่ะ เรามาดูจุดที่มักเกิดสนิมได้ง่ายนะคะ ใต้ท้องรถ เนื่องจากใต้ท้องรถส่วนใหญ่จะเป็นเหล็ก เมื่อเหล็กเจอความชื้นบ่อยๆ เป็นเวลานานจะทำให้เกิดสนิมได้ง่าย จุดต่อมานะคะ รูระบายน้ำที่ประตู รูระบายน้ำจะอยู่ส่วนล่างของประตู ถ้ารูระบายน้ำอุดตัน จะทำให้เกิดน้ำขังในประตู และเกิดความชื้น เป็นสาเหตุของการเกิดสนิมได้ง่ายค่ะ ระวังอย่าให้เศษดินหรือทรายอุดตันรูระบายน้ำนะคะ ส่วนถัดมาพรมปูพื้น ถ้าน้ำหรือของเหลวหกลงพรมปูพื้นรถ จะทำให้พื้นที่ส่วนนั้นเปียก และหากปล่อยไว้เป็นเวลานาน ก็จะทำให้เกิดสนิมได้ง่ายเช่นกันค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ห้องสัมภาระท้าย บริเวณช่องเก็บยางอะไหล่ ถ้าเกิดเปียกหรือชื้น ควรตากให้แห้งสนิท ควรใช้ถาดสัมภาระท้ายเพื่อป้องกันน้ำหรือของเหลวซึมหรือหกลงไปค่ะ เรามาดูวิธีการป้องกันสนิมกันค่ะ หมั่นล้างรถเพื่อกำจัดคราบและสิ่งสกปรกทั้งภายในและภายนอก ล้างใต้ท้องรถเมื่อรถต้องไปลุยโคลนหรือทรายหรือไปชายทะเล การล้างรถเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เรามีโอกาสตรวจสอบความเสียหายของรถและจุดที่เป็นสนิมได้ และทำการลงแว็กอย่างน้อย 4 ครั้งต่อปีค่ะ เช็คการรั่วซึมตามขอบประตู เช่น ขอบยางประตู หรือจุดที่มีโอกาสเกิดการรั่วซึมได้ง่าย อีกหนึ่งวิธีก็คือการพ่นกันสนิมจะช่วยป้องกันชิ้นส่วนที่เป็นโลหะและเหล็ก จากความชื้นและคราบสกปรกที่เป็นสาเหตุของการเกิดสนิมได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเทคนิคการป้องกันสนิมที่ฝ้ายนำมาฝากกัน หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถยนต์ Honda สามารถติดต่อพวกเราได้ที่ Honda Masuk ทั้ง 5 สาขาเลยนะคะ หรือสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ฝ้ายขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย